สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ อาจารย์มาสรุปเลขสุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งเลขน้ำมนต์เด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็เงียบครับ อยู่สำนักมื้อวานมื้อก่อนสองสามมื้อเต็มนี่คนแน่นตึ๊บครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อหยุดหนึ่งมื้อนะครับ ให้คนได้พักเอาโชคเอาหมานนะครับเด้อ มื้อนี้ครับ เดี๋ยวอาจารย์พามาเบิ่งเลขน้ำมนต์กันดูพี่น้อง ว่ามันจะมีตัวใด สาธุ ขอบารมีเจ้าปู่เปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทอง เปิดโชคลาภบารมีให้ลูกหลานเด้อ เจ้าปู่ฤาษีเทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเทวสถานเปิดโชคลาภซอยลูกหลานเด้อ มื้อนี้มื้อโชคมื้อหมาน จั่งใดก็ซอยผลักดันให้เกิดโชคเกิดหมาน <coughs> ให้มีโชคมีลาภ สาธุคุณพ่อพระอินทาธิราชเจ้าก็เปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทอง ให้มีโชคมีหมานร่ำรวยเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ในศาลาล่ะพี่น้อง ผู้ใดได้เคยมาก็จะเห็นในศาลา บารมีปู่นาคา บารมีเทพเทวดา ข้างนอกงามงามพี่น้อง ข้างนอกบรรยากาศดีอยู่พี่น้องพุ้น เบิ่งบรรยากาศดอกมุงดอกไม้ก็งามอีหลีพี่น้องพุ้น ดอกไม้เนาะ บัวสวรรค์บานรับทรัพย์รับเงินรับทองพี่น้อง ปู่พญานาค ปู่พญาเต่า เปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทอง เดี๋ยวไปลุ้นเลขกันพี่น้องนะ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขน้ำมนต์กันดู เลขน้ำมนต์เฮามีตัวใดเห็นชัดแจ้งชัดเจนพี่น้อง เอา บารมีปู่เปิดทรัพย์เด้อปู่เด้อ เอาพี่น้อง เห็นตัวใดพี่น้องบัดที่นี่ ชัดแจ้งชัดเจนตัวใดว่ามา 9 8 8 9 4 8 9 4 8 3 89 มันก็อั้นพี่น้อง 89 นี่เฮาซื้อบ่ได้เด้นี่ อันนี้ก็เป็น 7 เป็น 77 เป็น 77 พี่น้อง เป็น 77 ก็มี เป็น 7 เป็น 74 ก็มีพี่น้อง เป็น 78 74 83 7 94 97 94 78 83 84 31 ก็มีพี่น้อง อั้นอีกแล้ว ตัวนี้อั้น 74 ก็ยังมีอยู่ บ่อั้นนะ 94 ก็อั้นบ่พี่น้อง 94 ก็บ่อั้นนะพี่น้องเนาะ 84 8 94 874 8448 8778 8448 8778 7447 8338 จังซี่บ่พี่น้อง 3443 นี่เลขเบิ่งเอาดูพี่น้อง เห็นมักตัวใด เห็นจังใดมักจังใด เบิ่งเอาดู 18 ก็ได้เด้พี่น้อง 18 ก็ได้เด้ 18 ก็ได้เด้นี่ นะ สรุปนี่ สรุปเลขดูพี่น้อง เอา เลข 8 เล่น 18 38 ถ้าเลขหลัก 9 เล่น 94 หลักสี่เล่น 49 48 47 83 ก็มี โอ้ งามแต่ว่าเลขนี่ โชคลาภเด้อพี่น้องเด้อ สรุปเลขแล้วนี่ ให้มีโชคมีหมาน เทพเทวดา เปิดโชคเปิดหมานให้ลูกหลานร่ำรวยเด้อ เจ้าปู่ เดี๋ยวลองเสี่ยงเซียมซีให้ญาติพี่น้องก่อน ลองเสี่ยงเซียมซีอีกเทื่อหนึ่งก่อนปู่ เด้อพี่น้องเด้อ สาธุ เลขสิออกตัวใดปู่ มื้อนี้วันที่ 16 ตุลาคมแล้ว ปู่ โอ้ย อย่าว่าลูกหลานงมงายเถอะเด้อปู่เด้อ จั่งใดก็ซอยให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองเด้อ ซอยเหลือญาติพี่น้อง เสี่ยงเซียมซีออกมา สาธุ นะมะพะทะ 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 เปิดเด้อปู่เด้อ เลขสิออกตัวใดมื้อนี้ปู่ ให้เสี่ยงเซียมซีออกมาปู่ เลขสิออกตัวใดปู่ เอาสองตัวกันเด้อ เลขท้ายสองตัว เลขล่างนั่นล่ะปู่ เลขท้ายสองตัวปู่ เลขล่าง อึ๊บ มาแล้วพี่น้องตัวหนึ่ง นี่ ตัวหนึ่งมาแล้วปั๊บ เลขหยัง เลข 4 พี่น้อง เลข 4 ปู่ ขออีกตัวหนึ่งปู่ 4 หยังปู่ ขออีกตัวหนึ่งปู่ ขออีกตัวหนึ่งเด้อปู่เด้อ 4 หยังปู่ 4 หยัง ขออีกตัวหนึ่งปู่ เลขท้ายสองตัวปู่ มือสิมันสิสั่นหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์มือหนึ่งสั่น มือหนึ่งอันจับอันโทรศัพท์อัดวิดีโออยู่พี่น้อง ปู่ขออีกตัวหนึ่งปู่ อีกตัวหนึ่งเท่านั้นปู่ แล่นมาโลดปู่ ชัดเจนปู่ ขออีกตัวหนึ่ง ออกมาให้ลูกหลานนะปู่ มา มา มือเดียวมันก็สั่นบ่ค่อยคล่องปานใดพี่น้อง ปู่เอ้ย เปิดเด้อปู่เด้อ นี่ลูกหลาน นี่เบิ่งเซียมซีนำกันพี่ มา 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 แล่นมา แล่นมา สิออกแล้วพี่น้อง เอามา มา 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 พุทธังเปิดโชค เปิดลาภ เปิดเงิน เปิดทอง เปิดให้ เปิดให้รวย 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 โอ้ เปิดให้รวยเด้อ เปิดให้รวยเด้อ สิออกแล้วพี่น้อง มือสั่นมือเดียวมันบ่เด้งออกมาง่าย เอา เพิ่นสิให้ละ เปิด เปิดเด้อปู่เด้อ เลขตัวใดกี่ดอกก็ให้กระเด็นออกมาจากไม้เซียมซีโลด เอา เด้งออกมา เด้งออกมาปู่ เด้งออกมา เอ้า เอ้า เด้งออกมา เด้งออกมา สิออกอยู่พี่น้อง สิออกอยู่ ใจเย็นๆ ลุ้นไปนำกัน แหม เมื่อยแล้วบัดทีนี้ ปู่คือบ่ออก ออกให้ลูกหลานเถาะ อีกตัวหนึ่งปู่ ตัวเดียวเท่านั้น แล่นมาแม่ปู่ ออกมา อึ๊บ มาแล้วพี่น้อง ว่าหันนี่เลข 4 ใช่ไหม นี่ อึ๊บ แม่พี่น้อง บัดทีนี้ แม่ 47 พี่น้อง เลขล่าง 47 พี่น้อง เสี่ยงเซียมซีออกมาแล้วพี่น้อง 47 พี่น้อง 47 เด้อ เอ้า เลขล่าง 47 นะปู่ เลขล่าง 47 เลขสามตัวอีหยังปู่ ขอเลขสามตัวเด้อปู่เด้อ เลขสามตัว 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 เลขสามตัวย้ำชัยให้ลูกหลานดูปู่ เลขสามตัวย้ำชัยให้ลูกหลาน เลขสามตัวย้ำชัย เอาเลขสามตัวย้ำชัยมาเลยปู่ เลขสามตัว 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 จับไมค์ก่อนพี่น้อง มันบ่ถนัด เอ้า แขนเดียวเนาะ บ่ได้มีคนจับซอย มันก็สิเสี่ยงยากหน่อย เลขสามตัวปู่ มา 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 สามตัว สามตัว ฮึบ มาแล้วหนึ่งตัวพี่น้อง เดี๋ยว เอาให้เบิ่งก่อน มาแล้วพี่น้อง หนึ่งตัวมาแล้ว ปั๊บ นี่เด้อพี่น้อง มาแล้ว เลขหนึ่งตัวนะ อีกสองตัวปู่ เลขสามตัวรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 ปู่ เลขสามตัวรางวัลที่ 1 ปู่ เลขสามตัวงวดวันที่ 16 นี่ปู่ สิออกอีหยังปู่ แล่นมา เปิดให้ลูกหลานดู โชคหมานดูปู่ สิออกแล้วพี่น้อง สิออกแล้ว สิออกแล้ว มา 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 ออกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกตัวเด้อ อีกตัวหนึ่ง มาปู่ ซอยลูกหลานเด้อ ให้รวยซะ รวยโชค รวยลาภ รวยเงิน รวยทอง ตัวเลขพารวย มา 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 คือบ่ออกล่ะ อีกตัวหนึ่ง แล่น มันสิออกก็บ่ออกเด้พี่น้อง สิออกอยู่นี่ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เร็วๆ ปู่ เร็วๆ ปู่ ปึ๊บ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  เปิด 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 โอ้ อีกตัวหนึ่ง โอ้ อีกตัวหนึ่งเท่านั้น หมุนมาเลย รางวัลที่ 1 แล่นปืดออกมา แล่นปืดออกมาเลย กี่แล่นนะ คือนั่นออกแท้ ลูกหลานก็รอเด้ปู่ ลูกหลานก็ล้าแขนล่ะ เอ้า ล้าก็ยอมล้ามื้อนี้ ว่าแต่ให้ออกรวย ต้องแต่งสิบ่ เอ้า ปู่อยากให้เป็นจังหวะบ่ กระทุ้งออกมา กระทุ้งออกมา ตัวใดสิออก เอาตัวเดียวเท่านั้นเด้อปู่ ตัวเดียวขอรอเท่านั้นล่ะ เดี๋ยวเอาเปลี่ยนมือก่อนพี่น้อง ได้สองตัวอยู่พี่น้อง เปลี่ยนมือแล้วบัดทีนี้ เออ ค่อยคล่องแน่บัดทีนี้ มา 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 เจ้ามือจับมา จับใส่โยงใส่ เลขรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 สิออกอีหยัง ให้ชัดเจน เด้งออกมา แล่นออกมา เด้งออกมา แล่นออกมา วันที่ 16 ปาด เสี่ยงเป็นนาทีแล้วพี่น้อง ปู่ว่าใกล้แล้ว ปู่กำลังเพ่งให้เฮาอยู่ อึบ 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 มา บ่หล่น บ่หล่น แต่ว่าบ่แม่นตัวนี้ ต้องเอาตัวหล่น ต้องเอาตัวหล่นพี่น้อง คือบ่หล่นล่ะพี่น้อง เพิ่นให้แค่นั้นติพี่น้อง เอาสามตัวปู่ สามตัวเด้ปู่ สิหล่นกับบ่หล่นพี่น้อง ให้หยิบเอาซะเนาะ อึบ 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 เสียงบักหัวอาจารย์หนึ่ง อันไหนหล่นก่อนเนาะนี่เนาะ นี่พี่น้อง มาแล้วเลขสามตัว 781 781 มี 81 ได้เอาบ่เนาะเนาะ 781 พี่น้อง เลขสามตัว เลขสอง 74 เอา ให้รวยกันเด้อ